ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ ช่วงนี้ผลกระทบจากโควิด -19 นี่กว้างไกลกระทบไปเกือบจะทุกวงการเลยครับ หนึ่งในนั้นแน่นอนร้านอาหาร โดยเฉพาะหลังจากที่กทมประกาศเมื่อวานนี้ ให้ปิดห้างปิดร้านอาหาร รวมไปถึงหลายจังหวัดครับที่ประกาศพร้อมกัน เราก็ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหนถึงแม้ว่ากทมจะบอกว่าจะปิดประมาณ 22 วัน แต่ไม่มีใครทราบสถานการณ์จะกระเตื้องขึ้นหรือว่าจะทรุดลงจากนี้ไป ร้านอาหารเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยครับ ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยประคับประคองให้ผ่านวิกฤตนี้ได้ทำอย่างไร หนึ่งในนั้นคือสตาร์ทอัพ ที่ชื่อ วงใน ซึ่งเป็นที่รู้จักดีครับว่าเป็นสตาร์ทอัพเป็นแอป แล้วก็เป็น กลุ่มบุคคลที่ช่วยสร้างทำให้แวดวงร้านอาหารนั้นมีความโดดเด่นทางด้านออนไลน์อย่างยิ่งครับ ผมชวนคุณยอดชินสุภกุลครับผู้ก่อตั้งวงในมาเล่าให้ฟังผมเพราะว่าวันก่อนผมเห็นใน Facebook ของคุณยอดที่พูดถึงวิกฤตที่ร้านอาหารกำลังเผชิญอยู่ที่วงในกำลังพยายามที่จะหาทาง อย่างน้อยก็ผ่อนเรื่องร้ายเป็นเรื่องที่พอจะรับได้ในช่วงนี้ สวัสดีครับคุณยอดครับ
สวัสดีครับคุณสุวิชัยครับ
ครับ ครับ มันเลวร้ายแค่ไหน วงการร้านอาหาร
ก็ผมว่าเครียดกันไปหมดนะครับ
ครับ
คือผมว่าก่อนที่จะประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เครียดระดับหนึ่งละ
ครับ
เรียกว่าผมคิดว่า ยอดขายของร้านอาหารส่วนมากก็หายไปมากกว่า 50% แล้วนะครับใน
เออ อืม
ก่อนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่พอวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ประกาศปิดร้านอาหารปิดห้างทั้งหมดให้เป็นแค่ Delivery กับ Take Out เท่านั้นน่ะ
ครับ
ผมคิดว่าเรามองไปถึง ยอดขายของร้านส่วนมากน่าจะหายไปแบบ 80-90% นะ
โอ้โหเหรอ80-90%เลย แล้วก็นี่
เพราะว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะมี Delivery มาทดแทนบ้างแต่ว่าคือต้องยอมรับว่า ยังไงมันก็มีหลายอย่างที่ทำให้รายได้ไม่เท่าเดิมอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เวลาคนสั่ง Delivery เนี่ยก็แน่นอนว่าไม่สามารถใช้จ่ายเยอะเท่ากับเวลาไปทานที่ร้านได้
ใช่
เราไปทานที่ร้านเราอาจจะกินข้าวกินไวน์กินขนมมื้อนึงอาจจะประมาณ
อืม อืม
1,000 บาท แต่เวลาสั่ง
ครับ
food delivery มาที่บ้านมันอาจจะตกอยู่ประมาณสัก300
อืม
บาทก็รู้สึกว่าก็โอเคแล้วสำหรับ 2คนทานอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็แน่นอนว่า ผลกระทบก็เยอะพอสมควรนะคือผมเองก็อยู่ในวงการร้านอาหารมา
อืม ครับ อืม
สักพักก็มีญาติทำร้านอาหาร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายก็ทุกคนก็ต้องปรับตัวกันอย่างแบบ
อืมอืม
สึนามิเลยดีกว่าคือต้องปรับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่
แล้วก็ตึงเครียดพอสมควร
ที่กระทบนี่ไม่ใช่ร้านอาหารระดับกลางอย่างเดียวระดับ แพงระดับกลางระดับชาวบ้านข้างถนนก็กระเทือนกันหมดเลยนะ
ผมว่าร้านอาหารทุกระดับแล้วก็
อืมอืม
แม้กระทั่งร้าน chain ใหญ่ๆก็กระทบ
ครับ
ผมก็มีโอกาสได้คุยกับหลายๆ chain ก็พยายามปรับตัวกันอย่างเต็มที่นะครับ
อืม ครับ
ร้านอาหารที่เป็นร้าน Fine Dining ยิ่งกระทบเยอะเพราะว่า
อืม
พอพูดถึง Take out พูดถึง Food Delivery มันไม่ได้ทำกันง่ายมากนะสำหรับร้าน
ครับ
Fine Dining
ครับ
เพราะร้านเหล่านี้ก็แน่นอนว่าต้องอาหารต้องปรุงสุกต้องกินตรงนั้นมีการตกแต่งสวยงาม
ใช่ ใช่
พอเป็น Delivery ไปเลยต่างๆปุ๊บ element พวกนี้มันก็หายไปทำให้เขาก็ยิ่งขายได้ยากมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับผมคิดถึงคนที่จะตกงานด้วยคนทำงานในวงการร้านอาหารนี่ก็จำนวนมหาศาลนี่ผมพูดถึงทั่วประเทศเลยนะเพราะว่าหลายจังหวัดก็ปิดร้านอาหารตามกทมเชียงใหม่สงขลาล่าสุดผมเห็นประกาศบ่ายนี้และเมืองใหญ่ๆทั้งหลายแหละก็ปิดกันไปหมดฉะนั้นคนจะตกงานและธุรกิจ ขาดทุนหรือว่าไม่มีเงินหมุนเวียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวใช่ไหม
คือร้านอาหารในประเทศไทยเอาแค่ที่วงในมี database นะครับมีประมาณ
ครับ
300,000 กว่าร้าน
อ๋อ
ครับ แล้วถ้าเราบอกว่าโอเคร้านหนึ่งเนี่ยมีจ้างคนสักประมาณ 5-10 คนละกัน
ครับ
จะทั้งกุ๊กทั้งพ่อครัวแล้วก็จนถึงพนักงานเสิร์ฟต่างๆเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าร้าน เราพูดถึงประมาณ3 ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้ที่อยู่ในวงการร้านอาหาร
ครับ ครับ
ที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ตกงานทั้งหมดเพราะว่า
อืม
ทุกร้านพยายามปรับตัวแน่นอนไม่มีใครอยากไล่คนออกทุกคนก็พยายามแบบว่าโอเคลดเงินเดือนได้หรือเปล่าหรือว่า
ครับ อืมอืม
มาลองทำ food delivery ซิ ทำได้แค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ต่อไปสักเกิน1
ครับ
เดือนเนี่ยผมคิดว่าจะมีคนที่ไม่มีงานทำเยอะมากเป็นอาจจะหลายแสนคนจนถึงล้านคน
อืม อืม อืมครับ นี่คือแค่จำนวนที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่พูดถึงญาติพี่น้องเขานะ ที่ลำบากครอบครัวต้องลำบากไปด้วยนะ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็นี่
ครับ
supply chain ด้วยล่ะอาหารอ่ะ วัตถุดิบอ่ะต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้นับใช่ไหมครับยังจะต้องมี supply chain ที่มีอยู่
ยังไม่ได้นับแต่ว่าเรื่อง supply chain ก็ยังมีผมยังมีความหวังนิดนึงเพราะว่าส่วนมาก คนที่เป็น supply ร้านอาหารเป็น supplier ส่วนมากก็จะเป็นรายที่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เขาอาจจะมีสายป่านที่ยาวกว่าอาจจะ
ครับ
เรียกว่าไงดีดำน้ำได้ลึกกว่าสักนิดนึงอาจจะอดทนได้1
อ่า
เดือน2 เดือน3 เดือน
ครับ
แต่รายเล็กๆก็คงเหนื่อยนิดนึงครับ
อืมครับดังนั้นทางวงในผมเห็นที่คุณยอดพยายามที่จะหาทางออกอยู่เนี่ย ตอนนี้ได้ทำอะไรไปบ้างที่คุยกับไลน์แมนนี่จะช่วยได้แค่ไหนยังไง
ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าวงในเองก็ไม่ใช่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับเราก็ได้รับผลกระทบ
ครับ อืม
นะครับก็ ตอนนี้พนักงานก็ work from home กันหมดละแล้วก็เราก็เลิกรับพนักงานเพิ่มละ
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายหลายอย่างออกที่ไม่จำเป็นนะก็
อืม ครับ ครับ
ออฟฟิศเอยหรือว่า benefit ต่างๆ ก็ตัดออกไปเกือบหมดแล้วนะครับก็เราเองก็คุยกันกับพนักงานว่าโอเค
โอ้ โอ้ อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องประหยัด แล้วก็เป็นช่วงที่
ครับ
ต้องลดการใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคือเราเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ครับ
เพราะ
อืม
พอลูกค้าของเราซึ่งเป็นร้านอาหารได้รับผลกระทบเราก็ได้รับผลกระทบตามมาอันนี้แน่นอน
อืม
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ใช่ ครับ
ในเรื่องของการปรับตัวว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับก็
อืม
ขอแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ แล้วกันนะครับก็คือส่วนแรกเป็นเรื่องของการ
ครับ
เพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของการส่งอาหารนะครับซึ่ง
อืม อืมอืม
อันนี้แน่นอนว่า partner เราก็ partner กับ Line Man จริงๆแล้วเราก็ร้านอาหารที่บน Line Man เราก็จะเป็นคน supply information ให้เป็นคน on board ให้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีมาตรการในเรื่องของการส่งอาหารที่มัน ปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนขับเอง
อืม
ที่ตอนนี้ก็บังคับให้ใส่หน้ากากทุกคนนะครับ
อ่า
แล้วก็
อืม
มีคล้ายๆกับว่าให้ตรวจไข้นะครับ
อืม
ตอนเช้านะครับรายงานมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับ
มีเรื่องของข้อที่2คือ contactless delivery อันนี้คือเวลาสั่งรับอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรับจากร้านค้าเอง
อืม ครับ
หรือเวลาที่รับส่งอาหารให้กับผู้บริโภคนะครับเราก็พยายาม
อืม ครับ
encourage ให้ผู้บริโภคใช้
ครับ
option ที่เป็น contactless ก็คือมันจะมีให้ระบุได้ว่าวางทิ้งไว้หน้าบ้านเลยแขวนไว้ที่ประตูเลยนู่นนี่นั่นเป็นต้นนะครับ
ใช่ ครับ contactless contactless แปลว่าไม่
ตรงนี้ก็
contact กันอืม
ไม่ contact กันตอนนี้ก็เริ่มแล้วสัปดาห์นี้นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่ม
ครับ อืม
contactless delivery นะครับก็
ครับอืม
เราก็แจ้งไปที่ร้านอาหารแล้วก็แจ้งไปที่ คนขับทั้งหมดแล้วให้ทำตามนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งมาตรการในเรื่องของการป้องกันสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็คงมีเพิ่มออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ความเสี่ยงมันน้อยที่สุดนะครับ
ครับ ครับอืม
แต่ยังไงก็คงความเสี่ยงคงไม่ใช่ศูนย์นะครับ มันก็
อืม
ยังต้องมีคนหยิบจับถุงอาหารอยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าผู้บริโภคได้รับของไปเนี่ยก็ล้างมือก่อนทาน
ใช่ ครับ
อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ
ครับอืมอืม
อันนี้ก็ เป็นส่วนแรกคือส่วนของการทำให้ เขาเรียกว่าไงดี
อืม
ไอการรับส่งอาหารมันปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ครับอืม
ส่วนที่สองคือการช่วยเหลือนะครับ การช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะเริ่มมีออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เราเริ่มปรับไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้เราเปิดให้ร้านอาหารทุกร้านนะครับ
ครับ อืม
เข้ามาเริ่มขาย
อืม
Delivery ได้ฟรีนะครับ
ครับ
คือ มันจริงๆแล้วมันจะมีสองคำนะครับ มันจะมีคำว่าโอเคร้านที่เป็น
ครับ
TP คือร้านที่แบบว่าโอเค
อืม
เสียค่าคอมมิชชั่นให้ทางแพลตฟอร์ม แล้วก็
อืม
สามารถขายร้านอาหารขายอาหารได้ แต่ตอนนี้ของเราเองก็คือร้านอาหารทุกร้านสามารถเข้ามาร่วมได้ฟรีเลยนะครับฉะนั้นคือก็
ครับ ฟรีอืม
สมมติว่าอยากจะเปิดร้านขึ้นมาใหม่ หรือว่า
อืม
เปลี่ยน location นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาหารที่ขายก็สามารถที่จะใช้
อืม อืม
tool ของเราชื่อว่า Merchant App นะครับ วงใน Merchant App
ไม่ใช่ครับ
ดาวน์โหลดแล้วก็ สามารถที่จะเปิดร้านได้ฟรีนะครับโดยที่เราก็
อืม
onboard ให้เร็วขึ้นเยอะจากเดิมเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 7 วันในการขึ้นระบบอะไรต่างๆตอนนี้คือเราก็รวบรวมคนมานะครับทำงานทั้ง
ครับ อืม
24/7 คือเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานนะครับทำให้ onboard ได้ภายในไม่เกิน
อืม
1 วัน
อ่า
คือถ้าอยากจะเปิดร้านใหม่ก็สามารถเปิดได้เลยภายในวันพรุ่งนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับอันนี้คืออย่างแรกที่เราทำ
ครับอืม ครับ
แล้วก็ย้ำว่าทุกร้านสามารถที่จะเริ่มขายได้ฟรีเลยนะครับ
ครับอืมครับ
อย่างที่สองคือในแอปพลิเคชันวงในเองในเว็บไซต์วงในเองเนี่ยกำลังทำ section ใหม่ๆที่
อืม อืม อืม
ทำให้คนสามารถมาโปรโมทร้านได้ฟรี
ครับ
นะครับก็ยังทำไม่เสร็จนะครับคิดว่าภายในไม่เกิน1สัปดาห์จากนี้จะรีบออกมาเพราะว่าเวลาเราแก้ตัวเว็บไซต์แก้ตัวแอปพลิเคชันมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการแก้ไขแต่ว่าก็จะมี
อืม อืม ครับ
section ใหม่ที่แบบว่าเป็นการ
อืม
ช่วยโปรโมทร้านที่
อืม
อยากจะมาขายอาหารใหม่ๆเมนู Delivery หรือว่าเมนู Take Out ต่างๆก็สามารถมาโปรโมทได้ฟรีนะครับบน
อืม ครับ
หน้าแรกของวงในเลยก็
อืม
กำลังทำระบบอยู่คิดว่าไม่เกินประมาณ1สัปดาห์ก็จะเสร็จนะครับอันนี้คือข้อที่2
ครับ อืม
ข้อที่3คือเรากำลังพัฒนาฟีเจอร์ที่เป็น Take Out ด้วยนะครับคือตอนนี้คือมันเป็น
ครับ
Food Delivery เป็นหลักก็คือให้มอเตอร์ไซค์มาส่งอาหารที่บ้านเรานะครับ
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนขับมอเตอร์ไซค์อาจ จะเริ่มเต็มละอย่างเช่นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วคนขับมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มเต็มละในช่วง
อืม
peak hours นะครับช่วงแบบกลางวันหรือเย็นเนี่ยเริ่มสั่งอาหารได้ยากขึ้นนะครับ
อืม อ่าครับ
ก็จะมี option ให้คนไปรับอาหารที่ร้านเองด้วย
อืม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 
นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีรถส่วนตัวแล้วโอเค
ครับ
ร้านอาหารจะไม่อยู่ไกลมากนักรถก็ไม่ติดอยู่แล้วช่วงนี้
อืม ครับ
ออกไปรับเองนะครับแล้วก็
อืม
contact มันก็จะพยายามให้เป็น contactless ด้วยคือพยายามให้แบบโอเคร้านมีจุดรับของอะไรอย่างเงี้ยให้คน drive thru ได้ง่ายๆนะครับเรียกว่า drive thru ก็แล้วกันอันนี้ก็กำลัง
ครับ อืม
launch ออกไปภายใน วันที่1เมษายนเหมือนกัน1 เมษายนก็จะพร้อมระบบตรงนี้
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ มีเรื่องของ gift voucher campaign นะครับ
Gift voucher อืมครับ
อันนี้เป็นอย่างที่4นะครับก็คือ
ครับ
วงในเองเนี่ยก็เห็นว่าร้านอาหารตอนนี้ก็รายได้เข้ามาค่อนข้างน้อยพอสมควร
อืม
ทีนี้ถ้าดูในตามต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเองหรืออะไรที่เนี่ยอย่างเช่น
อืม
founder ของ Instagram เขาก็ทำเว็บนี้ขึ้นมาชื่อว่า saveyourfave.com ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
ช่วยเหลือร้านอาหารที่กำลังอยู่ในวิกฤตหน่อยเถอะถึงแม้ว่าคุณไม่ไปกินร้านอาหารตอนนี้เนี่ย
อ่ะ
แต่ว่าคุณสามารถที่จะซื้อ gift voucher ล่วงหน้าไว้ได้นะแล้วพอสถานการณ์โควิด
อ๋อ
-19 เนี่ยเริ่มที่จะคล้ายๆกับว่า
อืม
คลี่คลายลงไปเนี่ยคุณค่อยไปกินร้านนี้ก็ได้เพราะว่าร้านอาหารถ้าเกิดว่าเขาไม่มีรายได้เข้ามาตอนนี้เขาอาจจะต้องปิดตัวลงไปหรือเขาอาจจะต้องไล่คนออกหมดนะครับ
เขาจะอยู่ไม่ได้ ใช่ ใช่อืม
ซึ่ง gift voucher campaign ตรงนี้มันก็จะมีส่วนลดนิดหน่อยยกตัวอย่างเช่นซื้ออาจจะซื้อ
อืม
1,000 ได้ 1,200 แล้วมีอายุสัก1ปีเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าร้านไหนที่เราชอบแต่เราไม่ไปกินไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คือห้าม
อ่า อ่าฮะ
dine in ละไม่ให้ออกไปกินข้าวข้างนอกละ
ครับ ครับอืม
แต่แบบคาเฟ่นี้เราชอบจังเลยหรือร้านอาหารหรูๆนี้เราชอบจังเลย
ครับ
เราอยากจะอุดหนุนเขาในช่วงนี้เราก็สามารถซื้อ
อืม
gift voucher กับวงในได้อันนี้ จะขึ้นภายในวันที่1เมษายนเช่นเดียวกัน
อืม คือพูดง่ายๆคือซื้อ
นะครับซึ่งตรงนี้
voucher ให้เงินล่วงหน้ากับร้านอาหารเพื่อให้อยู่รอดช่วงนี้ไปแล้วเราได้ประโยชน์ discount ล่วงหน้าเอาไว้อย่างนั้นทำนองนั้น
ถูกต้องเหมือน ถูกต้องครับเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับ
ครับ
Kickstarter หรือ crowdsourcing ประมาณนี้แบบ
อ่าครับครับ
มาช่วยกันหน่อยไหนดูซิว่า
อืม อืม
จะช่วยร้านอาหารนี้แล้วให้เขามีรายได้เข้ามาช่วงนี้เอา
ครับ
cash เข้ามาก่อน
อืม ครับ
เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเป็นการต่ออายุให้กับเขาอะครับเพราะไม่อย่างนั้นเขารายจ่ายเขาจะมีมากกว่ารายได้แล้วเขาก็อาจจะต้อง
อืม ใช่ อืมอืม
ไล่คนออกแล้วต้องปิดตัวลง
ใช่ ใช่
ร้านอาหารบางร้านอาจจะเข้ามาขาย gift voucher พร้อมกับ merchandising ด้วยคือ
อ่าฮะ
บางคนเขามี cookbook อยู่บางคนก็อาจจะมีอาหารแห้งบางคนก็อาจจะมีเสื้อยืดก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาทำขึ้นมาเพื่อขายในช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะเอารายได้เข้ามาบ้างก็จะเอามาขายพร้อมๆกันด้วย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อื
นะครับ
มอืม
ซึ่งก็ตรงนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นภายในต้นเดือนเมษายนเช่นเดียวกันซึ่งวงในก็จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็
อืม
เราก็จะตอนนี้เรากำลังพยายามเจรจากับ partner sponsor อยู่เพื่อให้ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเป็นศูนย์จริงๆ payment gateway ต่างๆก็จะพยายามไม่คิดนะครับแต่ถ้าจะคิดจริงๆก็คงจะประมาณไม่เกิน
ใช่ อืม อืมอืม
3% ที่พยายามจะ
ครับ
cover cost ทางฝั่ง payment gateway เท่านั้นเองคือเราไม่ได้เอากำไรจากตรงนี้จริงๆนะ
ครับ ครับ
ครับ
คิดไหมว่าจะคุยกับรัฐบาลเพราะรัฐบาลก็บอกว่าจะมีแพ็กเกจที่จะช่วยคนตกงานจะช่วยธุรกิจ
ครับ
SME ที่ลำบาก น่าจะเข้าข่ายบ้างไหม
คิดว่าจะพยายามคุยกับรัฐบาลนะครับคือตอนนี้ก็พูดตามตรงว่ารัฐบาลก็มีมาคุยกับเราบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
regulation มากกว่าเป็นเรื่องของแพ็กเกจช่วยเหลือ
ช่วยเหลืออ่า
ส่วนมากเป็นเรื่องของ จะทำยังไงให้ ensure ว่าอาหารมีอนามัยจริงๆจะทำยังไงให้
อืม อ่า
ensure ว่า
อืม
driver ไม่ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของ regulation มากกว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ก็เราเริ่มมีนัดหน่วยงานบางหน่วยงานสัปดาห์นี้ครับเพื่อที่จะเข้าไปคุยเพิ่มเติมว่า
อืม อืม
เราช่วยรัฐบาลมีอะไรช่วยเหลือร้านอาหารได้บ้างแล้วเราเป็นตัวแทนร้านอาหารยังไงได้บ้างเราเป็นคนคัดกรองร้านอาหารที่มีคุณภาพได้ไหม
ครับ ครับ ใช่
หรื
อืม
อ จะมีคูปองอะไรจะมี cash
อืมอืม
rebate อะไรเข้าไปช่วยร้านอาหารได้บ้างอันนี้เราอาจจะ
ครับ
เริ่มเข้าไปคุยกับรัฐบาล
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้จริงๆมีนัดกับกระทรวงพาณิชย์อยู่ครับ
อ๋อครับ
ก็พยายามจะอาจผมยังไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้มากนักว่าจะต้องนัดกับหน่วยงานไหน
ครับ
บ้างแต่ว่าก็เริ่มมีคุยบ้างครับ
ก็คงผ่านผมเห็นดรกอบศักดิ์โชติกุลเนี่ยซึ่งเมื่อวานให้ ตั้งโต๊ะสัมภาษณ์ว่าเป็นคนดูแลเรื่องนี้อยู่ถ้าผมว่าถ้าผ่านดรกอบศักดิ์ก็น่าจะได้ เป็นคนประสานได้ครับ
ครับ
เพราะว่าแกมีหน้าที่ตรงนี้ที่ดูแลเรื่องแพ็กเกจที่จะช่วยคนตกงานช่วยคนหาเช้ากินค่ำ ช่วยนี่แหละครับ SME ทั้งหลายแหละผมคิดว่าน่าจะผ่านแกได้ เพราะว่า
ครับผม
แกเป็นสายตรงกับดรสมคิดกับดรอุตมะ ซึ่งน่าจะเป็น
ได้ผมอาจจะฝากคุณสุทธิชัยหลังคอนี้ฝากแนะนำดร.กอบศักดิ์
ครับ ครับ ได้ครับ
หรือคอนแทค
ได้ครับ
สักอย่างครับ
ได้ครับเพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะให้รัฐบาลเข้าใจเรื่องนี้เพราะว่ามันกระทบคนจำนวนมากและมันก็ไปถึงระดับ
ครับ
SME ระดับ การว่าจ้างการจ้างงานเลยนะครับที่สำคัญอืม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 ครับ
ครับ
อืมฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยคือผมก็เห็น3-4เรื่องเนี่ยคือคิดจากความจำเป็นที่มันเกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนว่ามันมีทางรอดอะไรไหมเนี่ยซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่เคยมีลักษณะวิกฤตขนาดนี้มาก่อนก่อนหน้านี้ที่เราเคยเจอวิกฤตเนี่ย ทางออกอย่างอื่นเรามาใช้ตอนนี้ได้ไหม
คือวิกฤตนี้น่าจะใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเลยนะตั้งแต่
ใช่ อืม
วงในมีอายุเกือบ10 ปีก็แน่นอนครั้งนี้ใหญ่ที่สุด
ครับ ครับ
วิกฤตครั้งนี้ใหญ่ที่สุด
ครับ
ก็ผมเองไม่ค่อยทันตอนต้มยำกุ้งผมก็ยังเด็กๆอยู่ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าตอนนั้นถึงขนาดไหนแต่ว่า
แต่ตัว <laughs> ครับ อ่าฮะ
ในรอบ20 ปีเนี่ยใหญ่สุดแน่นอน
อ่าฮะครับครับได้คุยกับเจ้าของร้านอาหารต่างๆใน ตั้งแต่ระดับ Fine Dining ไปจนถึง Take away ที่เคยมีอยู่เนี่ยเขามีข้อเสนออะไรบ้างไหม
ส่วนมากก็กำลังปรับตัวมาเป็นเรื่องของ
อืม
Take out กับ Food Delivery อยู่
ครับ ครับ
เท่าที่ผมเห็นก็ทุกร้านก็พยายามลดคอส
อืม ครับ
อาจจะมีลดเงินเดือนพนักงานบ้างอาจจะมีปิดบางสาขาแล้วก็โฟกัสไปที่ทำยังไงให้ขายไปที่บ้านให้ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับอืมครับอืมมีคนเสนอมาขณะที่เราคุยกันว่าเออทำปิ่นโตไหมเนี่ยเออมันมีทางปิ่นโตนี่ก็ต้อง deliver อยู่ดีใช่ไหม
ปิ่นโตก็ต้อง deliver ใช่ครับคือมันก็จะเป็นมีไอเดียเหมือนกันว่าเป็นลักษณะของ
อืมอืม
meal plan
อ่า
ว่าแบบโอเคให้ไปส่งทุกวันเลยไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็
อ่า ครับ
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าของต้องใช้เวลาในการ
อืม อืม
พัฒนานิดนึงคือเราพยายามแข่งกับเวลานะครับคือ
ครับ ครับ
อะไรที่ทำเสร็จได้เร็วเราพยายามเห็นออกมาก่อน
อืมใช่
อะไรที่ต้องใช้เวลา3 อาทิตย์4 อาทิตย์เราอาจจะเห็นเมื่อแบบกลางเดือนเมษาเป็นต้นไปประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าไอ้โควิด-19 นี่มันกระทบทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่อง ธุรกิจขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ยืดเยื้อขนาดไหนหรือมาตรการที่แรงกว่านี้อาจจะตามมาเช่น ให้ล็อกดาวน์ทั้งหมดจริงๆก็คือไม่ให้คนออกนอกบ้าน ฉะนั้นยิ่งเรื่องอาหารยิ่งจะลำบากขึ้นอีกเลยใช่ไหมนี่ยังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นใช่ไหมครับเท่าที่ประเมินดู
ผมคิดว่าก็ เรากะไว้แล้วว่าอย่างน้อยที่สุดภายในทั้งเดือนเมษาเนี่ย มันคงไม่ได้ยังไม่ได้กลับมากินข้าวกันนอกบ้านแน่ๆนะครับ
ใช่ ครับอืม
แต่มันจะเลยจากเดือนเมษาไปหรือเปล่าผมว่าอันนี้ก็
อืม
อยู่ที่ทุกคนด้วยนะครับว่า
อืมอืมอืม
เราควบคุมโรคได้แค่ไหน
อืมคือตอนนี้เราถือว่ายังไม่ถึง worst case scenario แต่ว่านี่มันก็ very bad แล้วล่ะไม่ต้องถึง worst เสียใช่ไหม
ผมว่าใกล้มากๆแล้วครับคืออีก
เหรอ
step หนึ่งก็คือล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์
แต่ว่าอันนี้คือสำหรับร้านอาหารก็แทบจะล็อกดาวน์แล้วเพราะว่าเขาห้ามกินในร้านอาหารแล้ว
อืม อืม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 ก็ถ้าเรา take away ได้เอากลับบ้านได้นี่มันช่วยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ผมคิดว่าไม่ถึง 50% ครับ
เอาเหรออืมอืม
คือทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ยังช่วยไม่ได้ถึง 50% เพราะว่า
ไม่ยังไม่ได้10%อืม
มันไม่มีทางที่คือ ความเวลาเราไปทานร้านอาหารนะฮะคือความคุ้มค่าของมันคือไม่ใช่แค่ตัวอาหารอย่างเดียวมันคือบริการมันคือบรรยากาศมันคือ
ใช่ ใช่ ครับ
ช่วงเวลาที่เราใช้เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราซื้อกลับบ้านหรือซื้อ delivery เนี่ยยังไงก็
ครับ อืม อืม
มันไม่มีทางได้ราคาสูงเท่าเดิมอยู่แล้ว
ครับครับอืมสมาคมภัตตาคารสมาคมร้านอาหารเขามีสมาคมเขาด้วยใช่ไหมครับมีการพูดคุยกันยังไง
ตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดคุยกับทางสมาคมภัตตาคารเลยฮะเดี๋ยวอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องทำต่อไปในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน
ครับครับ อืม อืมอืมครับ
ครับ
ครับเฉพาะของวงในเองเมื่อสักครู่ที่บอกว่ามีการปรับลดปรับแผนลดค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเนี่ยวางตัวเองไว้ยังไง ว่า จะต้องฝ่าวิกฤตให้ได้ยังไง
ตอนนี้ก็ ถือคติ รักษาหม้อข้าวครับคือประมาณว่าเอ้ยบริษัทเป็นหม้อข้าวนะอันนี้ผมก็เขาเรียกว่าอะไรดี
ครับ อืมอืม ครับ
ฟังจากรุ่นพี่อีกท่านหนึ่งมาอีกทีหนึ่งนะคือตอนนี้บริษัทเป็นเหมือนหม้อข้าวที
อื่ม
อาจจะไม่ต้องกินหรูอยู่สบายแล้วแต่ทำยังไงให้หม้อข้าวนี้ยังอยู่ให้ได้โดยที่ไม่ต้องลดคนหรือไม่ต้องลดเงินเดือน อันนี้คือสิ่งที่
อืม
stage ที่เราพยายามเป็นอยู่นะครับแล้วเราก็ต้องปรับตัวเยอะพอสมควร
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คือเราเรียกว่าอยู่ในสภาวะออกศึกด้วยมีการปรับเปลี่ยนกำลังพลทุกๆวัน
ครับ ครับ อืม ใช่
เพราะว่าบาง business unit ตอนนี้มันก็งานน้อยลงละ อย่างเช่นตอนนี้ใครจะถ่ายทำอะไรไม่ค่อยมีคนถ่ายทำอะไรละอีเวนต์ต่างๆก็หยุดหมดละ
อืม เออ อีเวนต์ใช่อีเวนต์ทำ
คนที่เป็นอีเวนต์คนที่เป็น media ต่างๆตอนนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างก็ต้องมีการ reskill ต้องมีการ mobilize คนมาอยู่ในจุดที่ต้องการคนมากขึ้นนะครับ
อืม อืมอืมครับ คุณป๊อปพิล่าบอกว่า Grab เก็บ GP 30%ต่อออเดอร์คิดค่าส่งตามระยะทางเพิ่มขึ้น55บาทต่อ1กิโลเมตรเป็นไปได้ไหมในการช่วยเหลือที่แท้จริงด้วยการจะลดหรือไม่เก็บเลย จากร้านค้า ลูกค้า Grab นี่เรามีดีลกันไหมครับ
เราไม่ได้ดีลกับ Grab ครับ
อ๋อครับไลน์แมนล่ะไลน์แมนจะเขาจะ ช่วยเหลือยังไงในเรื่องของ GP หรือว่าค่าขนค่าบริการ
อ๋ออย่างที่บอกว่า Line Man คือสามารถเข้าร่วมได้ฟรีอยู่แล้วแล้วก็
ฟรีอืม
สำหรับผู้บริโภคก็ สามารถสั่งร้านอาหารไหนก็ได้
ครับ
แล้วก็จ่ายค่าส่งตามระยะทางนะครับสำหรับร้านอาหารที่เข้าร่วม
อืมอืม อืม
ครับ
ครับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการสตาร์ทอัพก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมได้ข่าวมาสตาร์ทอัพหลายแห่งก็เจอ
ผมว่า
อืม
ไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพครับผมว่าทุกค
<laughs> ใช่
นดีกว่าที่เหนื่อยผมคิดว่า
ใช่
99% ของสังคมเหนื่อยนะตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ผมหมายถึงว่าเพื่อนๆในวงการสตาร์ทอัพเนี่ยก็เจอ วิกฤตที่ไม่เคยเจอไม่เคยคิดว่าจะเจอแบบนี้อาจจะเจอวิกฤตอย่างอื่นเจอว่ามัน work ไม่ work เจอว่า concept มันสังคมตลาดรับไหมแต่นี่มันไม่ใช่เลยเนี่ยมันอยู่ดีๆตู้มเข้ามาเนี่ยโดยที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเจอเรื่องโรคระบาด
ครับผมเห็นด้วยครับมันเป็น Black Swan อย่างแท้จริงฮะ
Black Swan อย่างแท้จริงใช่ใช่ครับดังนั้นก็แน่นอนว่าเราต้องลองดูถ้าถึงแม้จะช่วยได้บ้างมันก็คงจะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยรอดูว่าถ้ามันไม่ยืดเยื้อนัก มันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะฝ่าข้ามไปได้แต่ถ้ามันยืดเยื้อยาวนาน สมมุตินะสมมุติว่ามันถึงสิ้นปีเนี่ยนะวิกฤตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการอาหาร
ผมขนลุกเลยครับ
<laughs> คนลุกเลยใช่ไหมถึงสิ้นปีเนี่ยนะเพราะว่ามีหมอที่เขาติด
ใช่ครับ
สู้รบปรบมืออยู่กับโควิด -19 เนี่ยบางคนบอกว่า ปีหนึ่งถึง2 ปี
ผมคิดว่าคือ มันก็มีบางประเทศที่เหมือนจะทำให้จบได้เร็วกว่านั้นนะครับผมคิดว่าการต่อสู้นี้มันจะยืดเยื้อไม่ได้ครับ
เออฮะ ครับใช่
มันต้องจบเร็ว
ครับ
ใช่ครับ
อืมครับคุณศิรเมธเขียนเข้ามาตอนนี้นะบอกอยากแชร์ครับผมทำระบบร้านอาหารที่เชียงใหม่ดู กว่า100 ล้านตอนนี้สถานการณ์ร้านค้ากำลังทยอยปิดและให้พนักงานลาออกผมกำลังทำระบบแอป Delivery ให้ร้านค้าโดยการนำพนักงานเปลี่ยนมาเป็น biker แลกกับการได้เงินเพื่อแลกอาหารในร้านเหมือนอัดยายซื้อขนมยายโดยไม่ได้ช่วยพนักงานในเรื่องเงินสด และช่วยผู้ประกอบการไม่เสีย GP เปอร์เซ็นต์และค่า credit term ทำให้เจ้าของร้านไม่อยากเข้าแต่หันมาใช้เงินกับพนักงานเองผมกำลังทำครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยครับมีความเห็นยังไงครับ
ครับ
<laughs> มีความเห็นยังไงคุณยอด
ผมว่าจริงๆร้านอาหารเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับคือผมคิดว่าคือการเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มก็เป็นช่องทางการขายช่องทางหนึ่งการที่ทำ
ครับ อืม
Delivery Fleet ของตัวเองก็เป็นช่องทางการขายช่องทางหนึ่ง
ครับ
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าสามารถเปลี่ยนพนักงานในร้านมาเป็นพนักงาน Delivery ได้อะ
เป็น biker เออ
ผมก็สนับสนุนนะครับ
เออก็น่าสนใจนะอย่างน้อยสุดก็มีรายได้แล้วก็เราก็ค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเดือนก็จะอย่างน้อยลดลงไปใช่ไหมสำหรับเจ้าของร้าน
ใช่แต่ในขณะเดียวกันคือต้องมองด้วยว่าร้านอาหารจะทำการตลาดยังไงให้ผู้บริโภคมาซื้อของที่ร้าน
อืม อืม
คือร้านก็ต้องมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งประมาณหนึ่งด้วยนะครับ
อืมอืม ถูกต้องทีนี้ของวงในลูกค้านี่ส่วนใหญ่อยู่ในต่างจังหวัดซะมากพอสมควรใช่ไหมครับ
แบรนด์ต่างคือถ้าเป็นของวงในเนี่ยคนผู้ใช้ต่างจังหวัดประมาณเกือบ 50%
50%ต่างจังหวัดและในกรุงเทพ50%อืม
ครับ
ครับอืม และมีลักษณะที่ โอกาสรอดสูงกว่าของเจ้าอื่นมีแยกกลุ่มไหมมีการวิเคราะห์ไหมว่าประเภทไหนน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ของ survival rate เนี่ยสูงกว่าไหม หรือ
ณ ตอน
ครับ
มีโอกาสรอดมากกว่าครับ
รอดมากเออครับครับอืมแต่แน่นอนถ้าเขาบริหารได้ตัดค่าใช้จ่ายได้และสมมุติว่ารายได้มันหายไป50แล้วลดค่าใช้จ่ายได้ไปสัก2 20 30%มันก็อาจจะ ประคองไปได้ระยะหนึ่งใช่ไหม
ระยะหนึ่งครับผมเลยคิดว่ามันสุดท้ายมันดำน้ำกันหมดทุกคนต้องลงไปอยู่ใต้น้ำ
ระยะหนึ่ง ใช่
แต่ว่า
ใช่
อยู่ใต้น้ำกันได้นานแค่ไหนอ่ะ
ใช่ อืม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 
ก็เลยต้องจบให้เร็วอ่ะเพราะว่าถ้า
อืม
ยิ่งยืดเยื้อมันยิ่
ครับ ครับ
งไม่รอดกันเยอะครับ
ครับแล้วที่ไม่ใช่เป็นลูกค้าของวงในล่ะมีข้อมูลอะไรบ้างไหมก็คงจะอยู่ในสถานภาพเดียวกัน
ผมคิดว่าไม่ต่างกันครับ
อืมอืมแล้วยิ่งไม่มีใครช่วยเขาด้วยยิ่งไม่มีใครรู้ว่าปัญหาเขาคืออะไรด้วยก็ คือถ้าเป็นช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยก็ยังบอกว่าเออไปต่างจังหวัดนะไป อยู่กับครอบครัวมีข้าวกินมีปลูกผักปลูกหญ้ากินก็ยังรอดแล้วก็พอหายแล้วก็กลับมาค่อยว่ากันใหม่แต่ครั้งนี้มันจะยากกว่านั้นเยอะ ยากกว่านั้นเยอะอืมอืม
ครับ
มันไม่ได้มี
เพราะว่ากลับต่างจังหวัดก็ไม่ encourage ให้ทำด้วยใช่ไหมครับรัฐบาลก็อยากให้อยู่ที่ไม่อยากให้เคลื่อนย้าย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่คุณยอดเองนอกจากวงในก็มีธุรกิจอย่างอื่นด้วยใช่ไหม ทำอย่าง
ถ้าเป็นของผมเองผมเน้นทำวงในอย่างเดียวครับ
อ๋อครับแต่ร้านอาหารนี่คือเป็นของ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวก็อีกเรื่องนึง
ครอบครัว ก็ครับอืมก็นี่แหละครับต้อง ช่วยกันหาทางออกร่วมกันมีอะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับต้องขอบคุณคุณยอดมากครับที่มาคุยให้เราฟังเราจะได้ติดตามว่าครั้งนี้วงแวดวงร้านอาหารนี่เราจะช่วยกันประคองให้ผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างไร
ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud